เออน็อกหนึ่ง ตามตามไป อุ้ยงัดหัวไม่ขึ้น
First blood.
เออน็อกสอง กราบสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับพบกับช่อง ADUKE อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ พี่ก็จะมาใช้ปืนนะครับ เรียกกันว่าปืนเทพนะครับ ที่ทุกคนมีทุกคนนะครับดูดิ
ปืนเลยครับพี่ดุก
เอ๊ะ U ยู เอส พี
มันจะไหวเหรอครับปืน ยู เอส พี
จะพาจะพาไปเล่น สี่ สี่ ปืน ยู เอส พี อ่ะแบบทั้งเกมอ่ะ
อืม
คิดว่าจะชนะปะ
มันก็ต้องชนะอยู่แล้วครับแบบมันอยู่ที่คนเล่น
เอออยู่ที่คนเล่นครับปืนไม่เกี่ยวครับใส่เดี่ยวได้หมด
เออ เออ
<laughs> เออเออไปเลยกัน โอเคนะครับเริ่มกันแล้ว ซื้อเกาะได้นะ ซื้อเกาะได้ห้ามซื้อปืน
Okay.
ครับ
ผมซื้อหมวกดีกว่าหัวแตก
ดุกไม่ปิดไมค์ในเกม
เอา
<laughs>
<laughs> อีเขาก็รู้หมดนะดิโอ้โหจะอายแล้ว
รู้เลยรู้เลย รู้เลยแผนการ
ตายแล้วนี่
ใส่มาเลยดู
ใส่ไปเลยอยู่ซ้ายซ้ายเต็มเลยเพิ่ม
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ยิงให้แล้วนะตัวจริง ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เออน็อกหนึ่ง ตามตามไป อุ้ยงัดหัวไม่ขึ้น
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เออน็อกสอง โอ้ยเจ็บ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 
มาแล้ว
เออเป็นไง
<laughs> เอ็ม วีพี
เออ
เลยเหรอ
เอ็ม วี พี เลยเป็นไง โอ้ลาดเขาทั้งนั้น
ตัวตึงมาเองตึงโป๊กแตก
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะเพื่อนปืนเรามันแข็งแกร่งอะ
กลางไปเลยไป เออถ้ามีสองคนนี่แบบมันมีสองกระบอก
เฮ้ย ออกมาแล้วเพื่อน
No, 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 no.
โอ้โหยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยไม่ เหรอ
เอ้ยมันออกมาเลยว่ะ
เออ
เอาเลยว่ะตามไป ตามไปเอ
First blood.
อ ไอ้นู่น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 ช่วยเพื่อนยิง
หมดกัดหมดกัด
โอ้โหมดกัด <laughs>
<laughs> สเต็ปใหม่สเต็ปใหม่
โอ้โหเกือบ
ไอ้ดูไม่
เกือบตาย เอาว่ะ
นี่นี่เข้าเลยนี่เข้านี่เลย
เข้าเลยเข้าเลย
มันเนี่ยมันหลบ ไม่ไงล่ะ
เอ อซ้ำเลย
นี่ตัวนึง
หลังเข้าหลังเข้า
ลูกหลังหลัง ลูกไม่ยิงหน่อยลูก
เหลือตัวเดียว
มันตายวงแน่เลยวะ
เอาเลยเนี่ย
ยิงไม่ได้เพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเออ
<laughs>
อะไรครับเนี่ย กระโดดใส่เลยไง
ปืนพกลุมยิงอ่ะ
เขาเรียกว่าคือ จี เอ็ม เขาทำปืนเนี้ยปืนทั้งปืนชาร์จปืนอะไรก็คือก็ทำมาอยู่ในกระบอกนี้กระบอกเดียวแล้วเพื่อน เล่นให้คุ้มหน่อยเว้ย
ใช่เหรอ
เออ <laughs> ไม่งั้นเขาคงเขาคงไม่เอามาปืนแรกหรอกถ้ามันยิงได้อะ
เป็นปืนที่ดีที่สุดใช่ไหมเกมเลยให้มา
เออถ้ามันยิงยิงไม่ได้เขาคงไม่ไม่เอามาปืนไปปืนแรกหรอกเพื่อน
เป็นไปได้ไป
<laughs>
เราต้องชนะตานี้ถ้าเราจะพิสูจน์อ่ะ
เอาเลยเหรอชนะตอนนี้เลยเหรอ
เอาชนะเลย มันต้องไปด้วยกันนะเพื่อนไปเลย
เราต้องชาร์จว่ะเพื่อน ไม่งั้น damage แค่หนึ่งอะ มาแล้ว
มาแล้ว
สาม
ดันไปดันไปแย่บอยอยู่
อุ้ยโอ้ย เกือบแตกเกือบแตก ไม่เดไม่เด นักบินพร้อมแล้วโอ้ยลูกซองเพิ่ม ซอง
หัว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 ้
โอ ย เอา
เหลือตัวเดียวตัวนั้นหลุด
เอา เพื่อนชุบดิเพื่อน
เพื่อนไม่ชุบอ่ะ
ชุบเออ
First blood.
เออ
เอาดิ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 เป็นไงเป็นไง เฮ้ย โอโนยิง เอ้ยเป็นไง
ยิงพก
เราได้เราได้ทำการพิสูจน์แล้วนะครับว่าปืนนี้ก็เล่นได้
ปืนนี้มันปืนก๊อตชัด
เออก็จริง
ๆระยะไหนก็ไม่พลาด
ไปซื้อ ซื้อที่ชุบด้วยเว้ย
เออ
เฮ้ยมีปืนติดหลังผมอ่ะทิ้งเลยนี่ ปืนเทพอยู่ในมือแล้วไม่ต้องการปืนอื่นแล้วเงี้ย
ต้องการปืนพกอย่างเดียว
เออ <laughs> เพื่อนเพื่อนไม่บ่นสักคำ <laughs> ยิง ยิงมันหืม อุ้ยตัวนี้ ไหวไหมเนี่ย
โอ้มันรวมกันหมดเลยเพื่อน
เอออยู่ข้างบนน่ะปาระเบิดไปดิ
ไม่มีอะดิ
ไม่กล้าขึ้นเลยครับ เฮ้ยเพื่อนโดน ชุบก่อนชุบก่อน
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย ขวาขวา
ไปไปไป
ยิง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 
ช่วยด้วย
ลูกซองเพื่อนลูกซองลูกซอง มันลูกซองเพื่อนเลย
ไม่
เอ้ยเหลือตัวเดียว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  เออไง
Triple kill.
ไม่ได้ยิงเลย เพื่อนยิงคนเดียวเลย เฮ้ย น่าเฉย เป็นไปได้อะเพื่อน
เป็นไปได้อยู่
เป็นไปได้เป็นไปแล้วอะ อ้าวครับผมน้องๆพี่ก็ได้พิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าปืนนี้มันเล่นได้เห็นไหม เราชนะ สี่ศูนย์ เลยนะครับผมถึงพี่จะไม่ค่อยได้ยิงเยอะก็เถอะ ว่าไงพี่เพิ่ม ปืนโหด
มันเป็นปืนที่แบบว่าพระเจ้าส่งมาครับ
<laughs> ใช่ครับ
ทุกคนมีติดตัวแน่นอนนะเวลาเล่นซีซีอ่ะแล้วมันก็สามารถชนะได้เว้ย
คือ เออคือคือเข้าไปแล้วก็มีแล้วไม่ต้องซื้ออะไรอ่ะเออ ตังค์นี่ก็แบบเอาไว้ซื้อเกราะซื้อระเบิดไอ้วอลอะไรเงี้ย
ประหยัดเงิน
แค่นี้ก็เล่นได้แล้วเล่นง่ายๆเกมเนี้ย <laughs> โอเค ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับ ฝากไปกดติดตามช่องพี่เพิ่มด้วยนะ
ยาอู
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ